ALLTHIS
ค่ะก็กลับมาพบกับพวกเราพี่ก๊อฟแล้วก็
พี่โยกับรายการ
ในรายการ All This
ALLTHIS Action
Action นะคะเย้
เย
กับ Recap Series 609 Bedtime Story ค่ะ
609 Bedtime Story ใน EP ที่ 5 และ 6 นะครับ
ใช่ค่ะโอ้โห
พีคขึ้นเรื่อยๆ
2 EP นี้นั้น โอ้ยหายใจไม่ทั่วท้อง
ก็อย่างที่พี่ก๊อฟพูดคราวที่แล้วว่า 1 2 3 4อ่ะแล้วมันจะไปสู่ 5 6 ยังไง ก็ได้เห็นกันแล้วเนาะเป็นยังไงบ้าง EP 5 เป็นไงครับ
ใช่ EP 5 เลยก็บอกเลยว่าเป็นฉากพีคของ EP เลยนะคะ เป็นฉากเฉลยทุกอย่างในเรื่อง เพราะมีด็อกเตอร์สาวแสนสวยมาอธิบาย
คือใครนะเธอ
<laughs> ไม่รู้จักค่ะ เพราะว่า
ไม่เหมือนเธอเลยนะ
ไม่เหมือนค่ะ ตอนนี้เป็นผู้กำกับหน้าใหม่ อันนั้นเป็นดาราหน้าเก่าท่านหนึ่ง อ้วนใช่
เอ็นดูนะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลกคู่ขนานหรือว่า Multiverse นะ
ทฤษฎีสตริง เราเชื่อว่าเป็นทฤษฎี Multiverse ของด็อกเตอร์
Hughes Everett นะ
ใช่ฮิวจ์เอเวอเรตซึ่งนะคะมันเป็นการแสดงที่ยากมากนะคะ
เพราะว่าอะไร
เพราะปกติแล้วจะไม่ค่อยถนัดเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่ต้องมาเขาเรียกว่าท่องบท
เออ
ซึ่งเป็นเนื้อหาจริงจัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมั่วหรือมันเดาไปได้เรื่อยๆไม่ได้
ไม่ได้แล้วก็
มันจะต้องเป็นข้อมูลที่เป๊ะ
เป็นช่องที่พี่มัมเขาเลือกค้นหาพี่มัมเขาเลือกเชื่อช่องนี้ด้วยนะ
ช่างสงสารพี่มั่มและคนดูซะจริงๆนะคะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
ได้อยู่สวยงามนะครับ
ก็ถือว่าทำให้คนดูเนี่ยเริ่มเข้าใจเรื่องทฤษฎีโลกคู่ขนานมากขึ้น
แต่ก็มีชาว Twitter ที่ชาวเป็นชาวต่างประเทศบอกว่าโอ้ฉันเข้าใจทุกคำเลยแต่ว่าฉันไม่เข้าใจเลยแต่ฉันเข้าใจแล้วเพราะเป็นทฤษฎีโลกคู่ขนานของดร.ฮิว
ใช่เพราะเราเอามาจริงๆนะฮะเราเอามาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นซีนที่พี่กอฟประทับใจใช่ไหม
ไม่ใช่อะค่ะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันเป็นการอธิบายโดยด็อกเตอร์สาวแสนสวย
ใช่
แต่ซีนประทับใจของพี่คือ
คือ
ซีนบรูซลี
ใครล่ะน้องพี่มัม
มันยากมาก เป็นฉากแอคชั่นที่ไม่ง่ายนะเพราะว่าต้องกระโดดบนเตียงต้องตีลังกาต้องหูน้องโอมก็เต็มที่
มีคนถามว่าน้องโอมเล่นทั้งหมด 100% ไหม
เฉลยเหรอได้เหรอ
ไม่รู้
<laughs> ไม่ค่ะบางอันที่มันอันตรายเกินไปเราก็มี stand-in เราก็บอกเลยว่าเรามี stand-in เพราะว่าเราก็ต้อง protect นักแสดงด้วยแล้วก็ไม่ใช่ว่าน้องโอมจะเล่นได้หมดทุกอย่างขนาดนั้น
ใช่แต่ว่า เพราะเราต้องมีซีนอื่นๆที่น้องโอมต้องเล่นต่อ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็นแวบๆเท่านั้นเองนะฮะแวบๆเท่านั้นเองแต่ส่วนมากแล้วก็เป็นน้องโอมนั่นแหละแต่ที่ชอบมากกว่านั้นไม่ใช่ตรงแอคชั่น
นิดเดียว ใช่ เป็นตรง
ตรงเขาเรียกว่า spoil แฟน คือดิวแบบ
คือ
<laughs> แฟนทำอะไรกัน
ไม่แต่หนูเข้าใจดิวนะเพราะว่าในโลกของดิวเขาว่าเครียดใช่ไหมแล้วก็มิติที่เขาได้มาเจอกับมั่มอ่ะแล้วมั่มเป็นคนตลกอย่างเงี้ยเป็นคนแบบว่าทำให้ทุกคนนะอารมณ์ดีอ่ะและแกเป็นคนด้วยความจริงจังของแกที่อยากจะอธิบายอ่ะก็
ใช่ใช่
<laughs> ทำให้เราคอยยิ้มไปด้วย
ใช่มันก็เลยทำให้แบบว่า
เป็น safe zone ของน้องดิว
ก็เรียกว่าโดนตกนะน้องดิวก็โดนพี่มั่มตกไปนะคะเป็นห่วงก็เป็นห่วง
น้องดิวก็
spoil แฟนก็ spoil นิดนึง
รอให้เขาทำจนเสร็จก่อนแล้วค่อยบอกว่าไม่ใช่ที่พี่มั่มเข้าใจอ่ะไม่ใช่
ผิด โถแล้วซีนประทับใจของพี่โยล่ะคะ
<laughs> น่าเอ็นดู ก็ต่อเนื่องกันก็คือเป็นซีนที่เราเรียกว่าเป็นบะหมี่แห่งชาติ
ที่นำซีนมาด้วยเสียงร้องอันดังมากของท้องพี่มั่ม
ของท้องร้อง <laughs> นะครับทุกคนแบบว่าตั้งแต่เห็น trailer ก็แบบอยากดูซีนนี้มากพี่กอฟแล้วพอได้ดูจริงอ่ะเขาก็บอกว่าหูตอนแรกนึกว่าแค่กินมาม่าเฉยๆไม่คิดว่าจะค่อยๆกัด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 แล้ว
จูบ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 โอ้ถ่ายยากมาก
ทำไม
คิดว่ามันง่ายเหรอคีบเส้นมาม่าเส้นเดียวกันนึกว่ามันง่ายเหรอ
<laughs>
แล้วนึกออกไหมว่ากัดว่าขาดหลุดขาดหลุดอยู่อย่างเงี้ยมั่นนานแล้วมันก็ยากมากกว่าที่จะได้แบบเส้นมาม่าที่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแล้วก็จูบอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช มันต้อง sync ไปด้วยกันนักแสดงต้อง sync ไปด้วยกันต้องเชื่อใจกันขณะเดียวกันผู้กำกับก็ต้องดูภาพแสงเสริงต้องไปด้วยกันหมดและตอนที่ถ่ายทำโยจำได้คือระหว่างกัดอยู่อะแล้วก็ปรากฏว่าเส้นที่ของฟุกอะขาดปุ๊บของคนเขาอยู่ที่ position เดิมนะแล้วน้องโอมก็คีบเส้นให้น้องฟุก
ที่เส้นของน้องโอมอะที่กินอยู่แล้วก็ให้น้องฟุกต่อ
ใช่ที่อยากให้น้องฟุกอีกทีคือแบบแล้วเล่นต่อ
ไม่ต้องพูดกันเพราะพูดไม่ได้
คือฉันชิปกว่าอีกอะ <laughs> เบื้องหลังอะฉันแบบว่าฉันบิดตัวบิดไปแล้ว
อันนี้คือชิปไปตัวบิดไปอีนี่ลุ้นได้ไหมได้ไหมจะถ่ายได้ไหมเทคนี้จะผ่านไหมเพราะมันหลายเทคมากเหมือนกั่น
ใช ใช่แล้วเขาซิงก์กันมากแล้วเขาไว้ใจกันมากครับกว่ามันจะได้เนาะตรงนั้นน่ะแต่ว่าพอได้ออกมาแล้วถูกใจไหมฮะ
โอ้ยถูกใจมากนะคะเพราะว่าเราก็จัดแสงให้มันโรแมนติกที่สุดนะคะแล้วเราก็คือฉากกินมาม่าถ้ามันจะดูไม่โรแมนติกมันก็ไม่โรแมนติกแต่เราก็พยายามทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเหล่านี้มัน
อืม
moment ที่เขารักกันมัน
ใช่
ก็จะเกิด
คือมันยากมากพี่ก๊อฟตรงที่ว่าเรื่องเนี้ยเขามาเจอกันในห้อง609แค่วันละแค่ไม่กี่นาที
ใช่
บางครั้งไม่ถึง1ชั่วโมงมันต้องทำยังไงก็ได้ให้เราเชื่อว่าเขาจะรักกันมาก
ใช่
ให้ได้
ใช่ใช่
มันก็เลยเป็นโจทย์ท้าทายของพวกเรามากครับว่าพอเราเรื่องเนี้ยถ้าเกิดว่าเขารักกันไม่มากพอเรื่องมันจะไปต่อไม่ได้
ใช่
เออ
เพราะมันเจอแค่วันละชั่วโมง
บางรอบไม่ถึง
บางทีก็ไม่ถึง บางทีก็มาแป๊บเดียว
ใช่เพราะงั้นความรู้สึกผูกพันหรือความรู้สึก activity ที่เราก็เลือกที่จะ present ว่าเขาตกหลุมรักแล้วเขาใช้เวลาด้วยกันได้ยังไง
กินจัง
activity ที่มันง่ายๆแค่กินข้าวด้วยกันแล้วมัมบอกว่าเออพี่รู้สึกมากเลยอะเพราะปกติพี่กินข้าวแค่กับน้องสาว
กินได้ดิ
ไม่เคยมี
ใช่
ตามสบายเลยนะครับ
ใครมากินกับพี่แบบนี้
ใช่แต่ไม่แต่กับน้องใครกินมาม่าแบบนี้ก็ไม่
คือปกติ
<laughs> คือแหมกับน้องมิ้นมันก็ไม่กินแบบนี้
<laughs> คือพี่ม่ามอะพาผู้หญิงมาเยอะนะแต่ไม่เคยมีใครใช้เวลาในอื่นๆนอกจากแบบ
กินเป็นเพื่อนพี่นะ
activity เดียวกันแบบเนี้ย
คือไม่คือการพาผู้หญิงมาเนี่ยมากินตับไงไม่ใช่มาม่า <laughs> ใช่ไหมพามากินตับกินเสร็จก็กลับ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 ใช่ไหมมันก็ไม่เหมือนกัน
<laughs> เอ อ บางทีไม่ให้เขาอยู่นานด้วย
ใช่เพราะ
แต่กับดิวเนี่ยคือแบบเป็นความผูกพัน
ใช่ พิเศษพิเศษ
แล้วก็การที่แบบดิวแบบรู้สึกว่ามั่มอ่ะคือเป็นคนเป็น safe zone ของตัวเองมากๆทุกครั้งอ่ะให้พลังบวกอ่ะมั่มก็คงรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เคยมีคนเห็นคุณค่าเขาในแบบนี้มาก่อนขนาดนั้นเขาก็ค่อยแบบจริงๆแล้วจะเห็นว่าเดี๋ยวมั่มจะค่อยๆจริงจังขึ้นจริงจังขึ้นนะคะที่ดิวก็ผ่อนคลายขึ้นแต่ว่าเรื่องมันก็จะต้องมีไทม์ไลน์จำกัดของมันอยู่นะครับว่าแล้วเขาจะทำมันสำเร็จหรือเปล่า
ซึ่งจริงๆแล้วใน EP 5เนี่ยไม่ได้มีแค่คู่นี้เท่านั้น
อ่ะ
ยังมีอีกคู่หนึ่งที่พี่ชอบมาก
คือคู่ของ
มิ้นท์กับดิว ในโลกของมัมในผับในผับในผับ
ใช่แล้วนางเริ่มตั้งแต่ EP 4นางเริ่มเมาใช่ไหมพอ EP เนี้ยมิ้นท์นางเมาแล้ว
ใช่ใช่แล้ว นางลุกนางลุกแรงนางลุกหนักมากนางลุกแรงมากนางแบบว่าเขาเรียกว่าถ้าสะพานก็สึกคอนกรีตเสริมเหล็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs> ปฏิเสธแล้วปฏิเสธอีกนางก็แบบหยอดต่อ
หยอดเรื่อยๆนะด้วยความเป็นติ่งของนางนะนางก็จะแบบว่าหยอดไปนั้นหยอดไปนี้ได้นิดก็ยังดีแหละอะไรอย่างนี้
<laughs> เออชอบความเป็นมิ้นท์นักขายของนาง
นางขายเก่งมากจริงยอมต้องยอมมิ้นท์นะฉากนี้
<chuckles> ใช่ในขณะที่แบบว่าทุกคนก็จะชอบมิ้นท์มากเลยไม่ว่าโลกไหนนะครับขอดิวเป็น
เปลี่ยนจากเลี้ยงข้าวเป็นอย่างอื่นแทนได้ปะ
อะไรหรอ
แฟนเนี่ยก็ตามแต่ดิวปฏิเสธเท่าไหร่นางก็แบบสู้อ่ะเออ
ไม่มีผิดหวัง
เป็น
<chuckles>
นางถือว่าการได้บอกคือกำไรแล้ว
ขอดิวเป็นแฟนแทนได้ปะ
ใช
ไม่มีขาดทุนนะไม่มีเสียใจ
่
ไม่เมาแล้วใช่ไหม
ใช่เท่าไหร่เท่านั้นเนาะ
ไม่เมา
แต่ในขณะที่อีกคู่หนึ่ง
คู่นี้เขาเริ่มจริงจังมากเพราะว่าก็คือที่เล่นเป็นวีกับเกมหลังจากที่จุ๊บกันไปแล้วเมื่อ
ดราม่าใช่
EP ก่อนนั้นคือเกมก็ติดใจว่าการจูบครั้งนี้
จุ๊บด้วยความรู้สึกแบบไหน
อยากจะเคลียร์กับวี
นางก็ ใช่นางก็เครียดของนาง
แล้ววีก็แบบไม่อยู่แล้วก็คือจะย้ายคอนโดอีกแล้วจะย้ายหนีอีกแล้วแล้วคืนนั้นแบบเกมก็ตัดสินใจแบบไปหาวีไปหาที่คอนโดนั่นแหละขอใช้เวลาด้วยกันคือความจริงก็กลัวเขาหายไปเลยหายไปตลอดกาลแล้วก็อยาก่เฝ้าทั้งคืนนั่นแหละ
ใช ใช่
แล้วก็ได้พูดประโยคสำคัญมาพี่กอฟ
ว่า
พี่ผมไม่รู้นะว่าพี่ผ่านอะไรมาบ้างแต่ผมจะอยากจะบอกกับพี่ว่าผมไม่ใช่เขาเฮ้
ผมไม่รู้หรอกนะว่าพี่เจออะไรมาบ้าง แต่ผมอยากจะบอกให้พี่ จำเอาไว้ว่า
ย
ไม่จะบอกว่าเกมก็ขายเก่งพอกับมิ้นท์นั่นแหละ เป็นนักขายทุกคนเลยนะฮะเรื่องนี้บอกเลยว่า
<laughs> ใช่
มันจับคู่กันได้ดีมากนะฮะเพราะว่าขายเก่งมาก
อ่ะสมมติเป็นพี่ก๊อฟอ่ะพี่ก๊อฟเคยมีแฟนที่แบบเป็นรุ่นใหญ่มาก่อนแล้วมีเด็กรุ่นน้องมาจีบอ่ะคือรสนิยมพี่ก๊อฟอาจจะชอบผู้ใหญ่หรือเปล่าแล้วนี่เกมมันเป็นเด็กอ่ะจะชอบใครอ่ะ
พี่ชอบเด็กอยู่แล้ว พอดีพี่ชอบผู้ใหญ่อะค่ะ
<laughs> เอ้ย <laughs> ก็เลยเป็นตัวแทนของวี <laughs>
ชอบเด็กค่ะชอบเด็กค่ะ
แต่ว่าวีเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าก็รู้ว่าเกมอ่ะรู้สึกยังไงกับตัวเองแต่มันรู้สึกไม่แฟร์เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ในภาวะที่กลัวว่าจะไปรักเกมจะเหมือนกับว่าใช้เกมเป็นเครื่องมือหรือเปล่า
คู่นี้นะจากตอนเปิดมา EP 1 2 3เนี่ยก็ตลกโปกฮาพอเริ่ม
เอ อ
EP นี้ก็อุ๊ยซีเรียสจริงจัง
แต่เราก็เห็นว่าเอ๊ะหรือพี่วีจะเริ่มแอบเปิดใจนิดนึง
ก็เริ่มแล้วแหละก็เริ่มอ่อนแล้วแหละ
อุ้ยแต่จะบอกว่า EP 6อ่ะดังบุกบ้านนะ
ก็นี่ไง
เอ
เราก็จะพูด EP 6ต่อไปนี่ไงใช่ไหมเราจะพูด
อ
EP 6ต่อ
ได้เลย
ขาดไม่ได้เลย EP นี้ต้องพูด
โอ้ยก็คือ
เป็นซีนที่มิ้นท์ประสบความสำเร็จในการขอดิวเป็นแฟน คือก่อนหน้านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนางนกมาตลอด
ปฏิเสธ <laughs> แต่ว่า EP นี้เนี่ยเราจะได้เห็นครั้งแรกว่าทำไมเขาถึงเป็นแฟนกันก็คือเป็นงานวันเกิดของดิว
ใช่
มินก็เคยขอเป็นแฟน
ใช่ซึ่งคราวนี้เนี่ยดิวก็ใจอ่อนเนี่ยดิวบอกว่าอ่ะ
งั้น
คือ
ลองดู
ดิวลองวางแก้วดู
ขอมานานแล้วว่าหลายปีแล้วว่า
<laughs> ใช่
ยอมก็ได้มันอาจจะดีก็ได้เพราะว่ามิ้
ใช่
นก็ยื่นข้อเสนอว่าไม่เป็นเจ้าของไม่อะไรถ้าพร้อมจะพอเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย
เออ ใช่
นะนางก็เปิดทางทุกอย่างเลยว่าอ่ะลองดูก่อนถ้ามันไม่
และ
work ถ้ามันไม่ดีถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันไม่ชอบ
ก็หยุด
บอกกันตรงๆก็หยุด
ใช่ใช่
แต่ดิวบอกไหมฮะ
ตอนหลังๆใช่ไหม เมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วดิวก็ยังไม่บอก
ใช่ซึ่งแบบมันก็เป็นซีนเขาเรียกว่าใน EP 6มันก็เลยแบบแน่นไปด้วยแบบโอ้โห
ใช่แล้วก็ซีนนี้แม้ว่าจะแบบเป็นซีนบอกรักกันนะ นะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้องเอมมี่อายม้วนเขินพี่ฟุกมากเลย
เพราะพี่ก๊อฟวอไปบอกว่าเอมมี่ หอมแก้มเลยหอมแก้มเลย
หอมแก้ม
ยังไงครับพี่ก๊อฟเอาก็บอกให้ดิววางแก้วสิแล้วก็เข้าไปหอมเลยเอมมี่แบบเขินตัวบิดมาก
แล้วพี่ฟุกก็เขินพี่ฟุกก็เขินนะแต่ก็แบบโฮไว้
อืม
แล้วก็พอเอมมี่แบบ1 2 3แล้วจุ๊บจริงอ่ะแล้วมันเขินแล้วมันเกิดเคมีน่ารักมากแล้วมันเชื่อว่า
มันเขินจริงอ่ะ
มันเชื่อว่าการเริ่มต้นที่จะลองคบกันกันนั้นมันดูดีดูน่าเชื่อถือมาก
ใช่ใช่ก็เป็นซีนหนึ่งที่ชอบมากแล้วก็ต้องเขาเรียกว่าได้เคมีธรรมชาติมากๆของทั้งคู่ด้วย
อืม ใช่
ค่ะ
ครับ
แต่ EP 5พี่มีซีนที่ชอบที่สุด ทายสิ
ซีนเดียวกันแน่เลย
<laughs> ซีนไหนว่ามา
ซีน5 4 3 2 1 Good night ครับพี่มัมเพราะว่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็คือพี่มั่มก็บอกว่าเฮ้ยมันจะแถมมาทำไม
อีกตั้ง 5 นาที
เออ
ตีหนึ่งห้านาที
เออ
เวลาแค่นี้เองทำอะไรไม่ได้
คุ้มมากเลยนะครับ
แต่ดิวกลับพูดว่าตั้ง5นาทีต่างหากล่ะครับพี่มัม
ตั้ง5 นาที
อืม
เพราะว่าแค่5นาทีที่ผมได้ใช้เวลาอยู่กับพี่อ่ะก็มากพอแล้วที่ผมจะมีพลังไปใช้ชีวิตกับโลกของผมต่อไป
น้ำตาจะไหล โทรหาขอสัก5 นาทีก่อนนะ <laughs> เธอมาสัก 5 นาทีหน่อยสิ
พี่คะ มาเร็วมาเร็ว
5 นาทีทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไร
เนาะเพราะอย่างน้อยอะการที่เขาแบบชอบอันหนึ่งก็คือว่าเขาขอกอดกันนะเขากอดกันให้พลังบวกกันละกันเพราะโอ้โหตอนนั้นแทบไม่ต้องพูดเลยเนาะ dialogue ตรงนั้นพี่ก๊อฟ
ใช่ อุ้ยตอนนั้นคือแบบโดนอ่ะ ใครๆที่ได้ดูถึงตอนนี้ก็จะรู้นะว่า5 นาทีของ2คนนี้ไม่เท่ากัน
ใช
จริงๆ5 นาทีของคนเรามันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วว่าในการที่เราจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนาะเราจะเลือกใช้5นาทีแบบนั้น
่ อืม
แค่นี้ก็พอแล้วครับ
ให้มีคุณค่าที่สุดได้ยังไง
แล้วเรื่องนี้ก็พูดถึงเรื่องของความสำคัญของเวลากับการใช้ชีวิตเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่าจริงๆเราพูดถึงเรื่องของการตัดสินใจเลือกเส้นทางที่กับเวลาที่เรามีอยู่ว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่ยังไงอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งมันก็เชื่อมมาถึง EP 6 โอ้โห
หก
EP นี้
คือ EP เนี้ยพี่กอฟความรัก
มหากาพย์
ของเขาเท่ากันแล้วหลังจากที่เขาแบบสวนกันมาใช่ไหม
มหากาพย์ ใช่มหากาพย์มากเพราะว่าพอ
ยังไง
EP 5 ความรักก็สุกงอมใช่ไหมคะที่มันเท่ากันมาถึงปุ๊บอันก็มาเลยจ้ามาจับดิวว่าเฮ้ยมึงมีคนอื่นใช่ไหมฟ้าผ่าเปรี้ยง
อืม เพราะว่าดิวพูดว่า
ดิวบอกว่าไม่มี
ไม่มีใคร
ไม่มีแต่จริงๆแล้วคนดูได้อนุญาตได้เห็นว่าดิวแอบคิดถึงใครบางคน
โอ้โห ไม่ใช่แอบเลยตาล็อกแรกมากนะฮะรู้เลยว่าเกือบจะโดนฟ้าผ่า
ที่บริษัทพ่อกู ไม่ต้องทำงานเปล่าวะ
เอ
แล้วนะเพราะว่าฟ้าแรง
อ
ยุ่งมากจนไม่มีเวลาโทรหาเมนหรือว่ามีเวลาไปเจอเขาเลยหรือไงวะ
มากซึ่งตอนนั้นนะห้องตัดเอ่ยใครเอ่ยก็ถามว่าเฮ้ยพี่ก๊อฟ
เป็น CG หรือเปล่า
เป็น CG หรือเปล่าฟ้าผ่า No ค่ะไม่ใช่ CG ดิฉันให้น้องนักแสดงยืนรอฟ้าผ่าอยู่นานมาก
จริงจริงๆแล้ววันนั้นน่ะฝนตกหนักมากแล้วก็อาจจะยกเลิกกองด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่แต่เราสู้
แล้วก็พอมันเห็นมาแวบหนึ่งครั้งแรกแล้วก็อุ้ยพี่ก๊อฟก็เกิดนิมิตว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีมาอีก
ใช่เพราะมันเป็นฉากทะเลาะกันที่รุนแรงที่สุดในเรื่องตน
เออ
ของคู่นี้
ครับ
ถ้ามันได้ฟ้าผ่ามาประกอบในฉากนี้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องทำ CG โอ้โหมันเสริมมากๆมันเห็นความโกรธของอั๋น
ความพิโรธของฟ้าที่มันแทนอารมณ์ความรู้สึกตัวละครเนาะ
ใช่ แล้วก็การโกหกของดิว
ดิว
ใช่
มันก็เลยสืบต่อไปว่าจะเริ่มแบบ เริ่มว่าใครเป็นเจ้าของปืนที่มายิงตัวดิวใน EP 1ด้วย
ใช่นี่ก็จะเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นกันแล้ว
เพราะว่าเราเล่นกับปืนมานานใช่ไหมครับเพราะอันพอเสร็จจากทะเลาะกับดิวปุ๊บก็ไปเมาแล้วก็เกือบจะไปยิงปืนชาวบ้านเขา
ใช่
ไม่ใช่ยิงปืนเอาปืนไปยิงชาวบ้านเขา
เอาปืนไปยิงลูกค้าอีกคนนึง
<laughs> นะครับแล้วก็มินต้องมาห้ามใดๆแล้วก็โจอี้ก็มาช่วยสุดท้ายเนี่ยโกลาหลต่างๆนานาปืนดันไปอยู่กับที่มิน
ใช่ ใช่ซึ่งก็บอกเลยนะฮะว่าซีนนี้ก็โจอี้อีกแล้ว บาแต่ตามเก็บกวาดเช็ดถูอันตลอดเวลา
เขารักของเขาเขารักของเขาเป็นเพื่อนนะเนาะ
รักเพื่อนรักเพื่อนดึกดื่นแค่ไหนเพื่อนเมาแค่ไหนเพื่อนชั่วแค่ไหนก็พร้อมนะ
ก็ แต่สิ่งหนึ่งที่อั๋นพยายามอย่างเนี้ยมันก็ฝังอยู่ในใจดิวเหมือนกันทำให้ดิวต้องสะกิดใจก็ดิวก็จะมีการกลับไปโทรไปติดต่อกับมินครั้งแรกแต่ปรากฏว่าพอโทรไปเสร็จปุ๊บยังไม่ทันจะอะไรเลยพี่มั่มโผล่มา
ถูกก็เป็นที่มาที่ไปของความสุขแบบ combo set
โอ้
นะคะแล้วก็เป็นที่มาที่ไปของดอกลิลลี่สี
ดอกลิลลี่ ม่วงเฉลยสักที
ม่วง ใช่ว่าทำไม
<laughs>
ดิวถึงชอบดอกลิลลี่สีม่วงมากมาถามว่าอ๋อมีคนซื้อให้หรอ
สีม่วง ใช่ครับใครเหรอ
เศร้าเลย ดิวซื้อให้ตัวเองเฉลย
พี่มั่มแบบดีดาเลย
ใช่แล้วก็ถามว่าทำไมถึงชอบดอกลิลลี่สีม่วงมันมีความหมายยังไงคะ
ลิลลี่สีม่วง จำแบบเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่พูดถึงเรื่องของความแบบซื่อสัตย์ความเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็ความส่วนใหญ่ก็คือความหมายคือความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกนี่แหละ
ซื่อสัตย์ ใช
นะค่รับ
ใช่ก็เลยในห้องดิวก็จะมีดอกลิลลี่สีม่วงอยู่ตลอด
สีม่วง เพราะจะเห็นว่าจริงๆตั้งแต่ EP 1อะดิวเขาเป็นคนเห็นตรงมาตลอดนะแล้วพอเขาต้องเจอสถานการณ์ที่มันต้องหลอกคนอื่นหลอกใจตัวเองด้วย
ใช่ แล้วเป็น EP ที่เขาโกหกอ่ะ
ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่าตักตวงความสุขอีกแล้วให้ได้มากที่สุด
มีทั้งเปิดแชมเปญฉลอง
จิ้วจิ้วจิ้ว
นะมีการติด Dreamcatcher
อุ้มกันน่ารักมีการตัดเล็บให้ด้วยตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
มีการตัดเล็บให้กันซึ่งเป็น moment ของความสุขของทั้งสองคน
แล้วก็ชอบที่โยชอบมากที่สุดเลยคือนอนคุยกันอะนอนคุยกันแล้วมีดอกลิลลี่สีม่วงอะพี่กอง
โอ้ยพี่ชอบเพราะซีนนี้ดีไซน์ขึ้นมาเพื่อการนี้
น่ารัก ใช่
ดิฉันก็แบบว่าขอใช้อุปกรณ์อันที่เราเอามาหมุนโลกอ่ะเอามาเพื่อใช้แบบซีนนี้ด้วยมันก็สวย
คือทีนี้พูดคือตัวบทยาวมากนะครับแต่เขาเล่นกันแบบ
ชิลมากเนาะมันดูแบบ
ชิล
ออกมาจากปากดูไม่กลายเป็นการอ่านบทท่องบทอะไรเลยธรรมชาติมาก
ใช่ไหมเลย แล้วเราเชื่อมากว่าเป็นมั่มกับดิวคุยกันเขาใช้เวลา
นุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง
น่ารักมากเลย
ต้องรีบมีความสุข
เพราะว่าพายุลูกใหญ่กำลังจะมาเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเนาะว่าก่อนที่มั่มจะมา
พายุใหญ่กำลังมา โห
ดันโทรหามิ้น
ใช่มิ้นก็เป็นห่วง
แล้วก็ มิ้นเป็นห่วงก็บุกมากลางดึกเลย
โหฉากนี้
พอเปิดมาปุ๊บพาใครมาหรือเปล่า
ใช่แล้วสิ่งที่มิ้นเห็นก็คือ
ห้องดิวมีคนอื่นมาอยู่ในห้อง
ใช่ซึ่งปกติมิ้นรู้อยู่แล้วว่าดิวจะหวงแหน
ดิว
พอดี
พื้นที่ส่วนตัวมาก
ดิวให้มาประชุม
ใช่
แล้วไม่เคยมีใครมา
กันต่อที่นี่
แม้แต่ตัวเขาเองเขายังไม่แบบ EP อื่นๆก็มีคนบอกว่าเมื่อไหร่จะมา
นี่มันหมายความว่าอะไรอ่ะ
มิ้น
นางก็ไม่ยอมมา
ใช่ใช่ถึงแม้ว่านางก็จะได้การ์ดเราก็เห็นแล้วว่าย้อน
แกใจเย็นๆก่อนนะ
ใช่
อดีตไปปุ๊บตอนเป็นแฟนกันปุ๊บดิวก็บอกว่าจะซื่อสัตย์กับมิ้นแล้วก็ถ้าไม่เชื่อก็เอาการ์ดเอาไว้ใช่ไหม่แต่วันนี้ดิวโกหก
อืม ใช มินก็ถามนะว่ามีคนอื่นใช่ไหม
ดิว
ถ้ามีบอกมาเลยนะแต่ดิวก็ยังคงบอกว่า
ใช่
แกมีคนอื่นใช่ปะ
ไม่ม
ไม่มี
บอกมาดิ
ซึ่งแบบมันเจ็บปวดทั้งคู่มากๆ
เราว่าแกกลับไปก่อนดีกว่า
ทั้ง3คนคือซีนเนี้ย
ถ้าแกใจเย็นเมื่อไหร่เราค่อยมาคุยกัน
EP เนี้ยพี่ก๊อฟในพื้นที่เดียวกันเป๊ะเลยนะแค่ต่างกันแค่ไม่กี่นาทีอ่ะก่อนหน้านี้มันเป็นพื้นที่ความสุขระหว่างมั่มกับดิว
เราไม่กลับ จนกว่าแกจะบอกความจริงกับเรามา
แล้วมันเฉียดฉิวเวลากันมากนะ
นิดเดียวแล้วตอนนี้กลายเป็นดิวกับมิ้น
มิ้น
บอกมาดิ
คือมันเชื่อมแบบให้เห็นเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็ความจริงกำลังจะเปิดเผยหรือไม่
แกมีคนอื่นใช่ไหม
เบาๆหน่อยเกรงใจห้องอื่นเขา
แล้วคือมิ้นท์เนี่ยเป็นคนตรงๆมากตั้งแต่ EP แรกๆบอกถ้ามีอะไรพูดมาเลยแล้วดิวก็ยังเลือกที่จะไม่กล้ายอมรับ
งั้นแกก็พูดมาดิวะ ว่าแกมีคนอื่นอะ
ใช่คือเขานะพยายามจะซื่อสัตย์กับคนอื่นนะแต่ว่ากับตัวเองอ่ะ
มันยากไหม
มันยากมันยาก
เพราะว่าเขาได้เฉลยไปด้วยว่าใน EP เนี้ยครั้งแรกที่มั่มโผล่มาหาเขาด้วยเหมือนกัน
อ่ะใช่ใช่เราว่าตอนที่พี่มั่มมาครั้งแรกซึ่งตอนนั้นดิวไม่รู้อะไรเลยแต่มั่มมาเต็ม10
ใช่แล้วก็มีเซ็กเหมือนกัน
นึกว่าจะไม่เจอกันอีกแล้ว
ใช่ ซึ่งดิวก็0มั่มก็ 10
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ
แล้วก็มันก็มีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเขาด้วยก็มิ้นก็เสียใจมากเรื่องก็เลยไปจบที่ว่า
อ้าวปืนของอั๋นอยู่ในเก๊ะรถข้างหน้าดังนั้นมิ้นก็เลยหยิบปืนมาหรือว่ามิ้นจะเป็นคนฆ่าดิว
ฆ่าดิว ตื่นเต้นมาก
เฮ้ย บอกเลยว่า EP 6 นี้แบบทั้งมีความสุขเหมือนนั่งรถไฟเหาะ
<laughs> อย่างนี้เลย
เหมือนนั่งรถไฟเหาะขนาดว่ากำกับเองนะคะดูตัดต่อแล้วแก้สีแล้วดู Final Master EP ทุกอย่างแล้วก็ยังตื่นเต้นทุกครั้งที่ดู
ตื่นเต้นแล้วอยากให้ดูนะคือซีน EP นี้นะทุกคนสาดพลังการแสดงให้กันทุกซีน
ใช่
ตั้งแต่ต้นยันจบ
ใช่บอกเลยว่าทุกคนศาสตร์แบบเต็มที่มาก
ว้าว ใช่
มิ้นแสดงดีมากดิวก็ดีมาก
มัม
ดีมาก
เคนจิอัน ทุกคนแบบโอ้โห
ศาสตร์พลังเรียกว่าเป็นซีนศาสตร์พลังและจะบอกว่าหลังจาก
สัตว์พลัง
EP นี้ไปไม่มีพลังลดนะจ๊ะ จัดเต็มค่ะพลาดไม่ได้บอกไว้เลย
บอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นอย่างนี้ต่อไปไหมเพราะงั้นถ้ามีคนถามว่า พี่ก๊อฟคะคุณโยคะต่อไประหว่าง EP ต่อไปเราต้องเตรียมอะไรบ้าง
ทิชชู่
ยาดม
แน่นอนแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ตลกเหมือน EP แรกๆแล้วเพราะตอนนี้เรื่องมันก็เริ่มแบบว่าจะเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์นะจุดพีคของเรื่องแล้วก็บอกเลยว่าเข้มข้นค่ะ 8 9 10ต้องมา
โอ้ แล้วอย่าลืมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณเลือกตอนจบเองได้มีตอนจบ 2แบบนะจ๊ะ
ใช่ ใช่จ้ะใช่จ้ะ
ได้ดูตอนจบทั้ง2แบบแล้วขออุบไว้ก่อน
เอาก็ต้องได้ดูไม่รู้จะอ่าน
<laughs> แต่ว่าพอมาทำจริงแล้วมันไปมากกว่าบทอีกนะพี่ก๊อฟ
โอ้โหไปสุดมากบอกเลยว่าตอนจบ2แบบที่คนดูจะเลือกได้เนี่ยมันไปสุดมากนะฮะไม่อยากให้พลาด
ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ
ใช่ฝาก
และนี่ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ Original Soundtrack เหรอ
เพลง Original Soundtrack 609 โดยปลั๊กไฟ
และน้องโอมนะครับมี2 เวอร์ชัน
เวอร์ชัน Bedtime
ครับแล้วก็จะมีตอนนี้ใกล้ๆแล้วล่ะนะพูดอีกทีหนึ่งเวอร์ชั่นที่น้องโอมร้องแหละแต่เป็นดนตรีเต็มๆแน่นๆแบบที่ปลั๊กไฟทำนะครับ
ใช่ก็เป็น Original Soundtrack เหมือนกันแต่เป็นเวอร์ชันโอม
ครับกำลังจะได้เห็นภาพ
ใช่
MV แล้ว
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่องทาง
ทุก Channel ของ
ALLTHIS ของเราครับพี่ก๊อฟ
ทั้งทาง Twitter IG นะคะเพจแล้วก็ที่ช่อง YouTube ที่นี่ด้วยนะคะก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกับช่อง
ALLTHIS
Action นะคะ
<laughs> ตกลงเป็นช่องหรือเป็นรายการ
<laughs> เกือบ เป็นเอาเป็นรายการเป็นช่อง ALLTHIS นะแต่ว่ารายการเอาใหม่รายการ
ALLTHIS
Action นะคะกับ Recap 609 Bedtime Story ค่ะ
ตื่นเต้นมาก EP 6 แล้ว
ALLTHIS.